สวัสดีค่ะวันนี้มาเจอพี่สุซ่าเลยนะคะ วันนี้เราจะมารีวิว
หมู่บ้าน
Minecraft
ของเรานะคะ
มาดูกันเลย โอ้โห
นี่พี่การสุดเฟี้ยวมาด้วยนะคะ วันนี้
วันนี้
เสียงแหบนิดนึงก็ต้องขอไปด้วยนะคะ มาหลังแรกก็จะเป็นบ้านพระราชานะคะ คือบ้านของเราเองนะคะ
ใช
ขึ้น่ไปดูข้างบนก่อนเลยนะคะ
ไม่จะอยากจะไปนอน <laughs> นี่นะคะห้องนอนของพระราชา
เพราะว่าค่ำแล้วนะคะ
ก็คือเหมือนหมู่บ้านทั่วไปอะนะคะ
ใช่ค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปรีวิวบ้านให้ครบทุกหลัง แล้วก็รีวิวเรือใบ แล้วก็ปราสาทใหญ่มโหมโหฬารเลยนะคะ
ค่ะ
ใช่นะเลยขอโทษครับ
นี่นะคะ เราก็จะไปรีวิวบ้านกันแล้วนะคะ ไปกันเลย
หลังนี้ก็คงคุณจะคุ้นเคยกันเยอะมาก
โอ้โห
นี่ก็รีวิวเกมใหม่ครับครั้งแรกนะคะ
ค่ะ <laughs> นี่เลยนะคะ นี่ก็คือแบบเป็นที่ผสมยา แล้วก็นี่คือมีของมากมายนะคะ เออไม่เป็นไรออกด้านล่างได้
ว้าย เดี๋ยวต้องรีบออกมากเลยนะคะ
โอ้โห ไม่เป็นไร <laughs> นี่นะคะ แล้วนี่ก็คือ
แล้ว เตียงนอนนะคะ
<laughs> และนี่ก็คือที่น้ำอะไรแบบนั้นเลยนะคะ
บ่อเพชรนะคะ
แล้วก็
บ่อ
นี่ก็คือบ้านของ
ฟาร์มไหมนะคะฟาร์ม
บ้าน นี่ก็คือบ้านของคนอื่นของบ้านของเขาอ๋อบ้านของคนของบ้านของเขาของคน
จะตลกไปถึงไหนนะจ๊ะ
นี่นะคะ ว้าว นี่คือบ้านของเขานะคะ แต่ว่าไม่รู้เขาอยู่ไหนตอนนี้
เป็นอยู่หมู่บ้านเราเขาก็เลยย้ายออกแล้วนะคะ
นี่นะคะจะให้ดูมีวิววิวมุมวิวมุมสูงๆนะคะ จากหมู่บ้านเรา นี่นะคะก็คือว่าสร้างมาหมดเลยนะคะ ใช้เวลาเป็นปีเป็นเดือนไม่ไม่ถึงปี
จริงอะ
ว้าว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 นี่นะนะคะ นั่นคือวัง โอ้โหโคตรใหญ่มากนะคะ
ตอนนี้เราอยู่บนก้อนเมฆ ขอเลยมึง
นั่นนะคะ
เดี๋ยวเราจะไปดู
เดี๋ยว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 
เดี๋ยวเราจะไปดูบ้านผีสิงกันเลย
ถ้าเราเล็กๆแบบนี้ ตรงนี้มันจะเหมือนกับรถใช่ไหมคะ แต่ว่าถ้าเราลงไป
ไม่ใช่ค่ะ
รุมมันไม่ใช่ มันก็คือเหมือนกับเตียงนอน อะไรเนี่ย
ไม่ใช่ค่ะ ป่าช้าค่ะ
พี ไอ พี <laughs> ใช่ นี่คือป่าช้ามีคนตายนะคะ นี่ไงค่ะ
ซอมบี้นะคะ
<laughs> โอ้โห นี่ค่ะป่าช้าเหมือนกับรถยนต์เลยใช่ไหมคะ <laughs> ดูมุมสูง นี่คือแบบว่าก็ขวางจุบหลายคนเลยนะคะ ไอ้ตาที่ดีคือเราออกไปอื่นก็แล้วกันนะ เอิมนี่ วันนี้เราก็เพิ่งค้นพบไอ้นั้นใหม่ หมู่บ้าน K M K T นะคะ M
K K M T K
M K M T นะคะ เอิมเดี๋ยวหาภาษาที่จริงก่อน
อ่า หมู่บ้าน
M K T
M
M A B
M P C
เออ M P C นี่นะคะคือบ้านซอมบี้อ๋อไม่ใช่
บ้านผีสิง่
ใช
หาทางออกได้ปะ
ดูสิมีที่จักโครกกัน มีขี้กันนี่นะคะ
วันนี้ไปขี่ม้ามาแล้วนะคะ ม้าขี้ตกนะคะ เบอร์สิบค่ะ
<laughs> อย่าพูดถึง ว้าว นี่มันมันก็คือนรกนะคะ แล้วก็ออกไปก่อนก็แล้วกันโอ้ย นี่นะคะ อืม
มันวังเวงอะไรอะไรแบบนั้นอะ
ใช่
เราไม่กล้าเข้ามา
ก็เลย ก็เลย
อุ้ยแต่ว่าบรรยากาศข้างนอกดู
ดู
สบายบรรยากาศดีนะ
ก็ว่าวังเวงเหมือนกันนะนะ นี่คือรถยนต์ที่สร้างมาเองนะคะ เอิมเดี๋ยวหาวังก่อนในวังศูนย์ นี่ก็คือหมู่บ้าน M K T M A B M B C เออ M B C นะคะ ก็จะอยู่จากหลังปราสาทนี้นะคะ ไปดูกันเลย
โคตรไกลเลยอะน้องๆแล้วก็พี่อะได้โปรโมทเกมไปช่วยเหลือเขาด้วยนะคะ
นั่นไงค่ะ
ก็คือไปซ่อมที่
ใช่
creeper ระเบิดนะคะ ก็เอาหญ้าไปซ่อมให้นะคะ ใต้น้ำนี้จะลงไปทำหญ้าอะไร
<laughs> ดำน้ำมาดู ไม่ลงไปเล่นได้นี่นะคะเพิ่งค้นพบเมื่อตะกี้นี่เองก็เลยจะมารีวิวให้ทุกคนรู้สักหน่อยนะคะ นี่นะคะคือทางเข้าทำไมหมู่บ้าน M K M A
เอ็ม บีซี
B A M B C ใช่
เฮ้ยเมื่อกี้พี่เจออะไรด้วยอ่ะ
ทำไม อีนา
เดินผ่าน จริงๆทำไม
แล้วในในประตูทางเข้าหาประตูทางเข้าบ้านไม่เจอ นี่นะคะ
เมื่อกี้พี่เจอ เอ็น พี ซี ด้วยนะคะ
ไม่มีทางหรอกค่ะ
เดินผ่านเราค่ะ
เห็นผีมากกว่า หมู่บ้านเขาก็เล็กๆนะคะ
ไม่ใช่
น้ำตรงนี้โอ้โหโคตรลึกเลยนะคะ อยากรู้ไหมลึกขนาดไหน นี่นะคะมันลงมันอยู่นะคะ มันก็ยังลึกอยู่อีกนะคะ โอ้โหโคตรลึกเลยนะโคตรมากๆเลยค่ะ เป็นบ่อน้ำนิดๆแล้วนี่คือไอ้ตรงนี้คือหาทางขึ้นไม่ได้ค่ะ เราก็ต้องอาศัยการเหาะนี่ไงค่ะมาติดอยู่ตรงนี้ เพราะฉะนั้นเราต้องสร้างที่ โอ้โหต้องหาแล้ว
ขอเล่นมากได้ไหม
หนักแป๊บนึงแป๊บนึง คนเขากำลังยุ่งอยู่ นี่นะคะ ก็จะมาเป็น โอ้โห ยังจะไม่ยังจะมีอีกหรือเนี่ย มันเลยอุ้ย โอ้ย นี่นะคะ วิธีการขึ้น โอ้โห มันจะขึ้นทางไหนได้เนี่ย เอา เฮ้ย ทำไมมันขึ้นไม่ได้อ่ะ ว่าจะสร้างบันไดเขาหน่อยนี่ อืม อีกแล้ว อีกแล้ว นี่นะคะ เนี่ย มันก็จะเป็นเพียงแค่แค่นี้นะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ ดูต่อเลยนะคะ นี่นะคะ เมื่อกี้ เนี่ยที่คิดว่าเราแบบนี้เราก็จะช่วยซ่อม แต่ว่าตรงนี้ขี้เกียจซ่อมแล้วนะคะ เนี่ย เราเข้าไปดูกันกันดีกว่า เข้าไปดูทำอะไร มาดูดน้ำมันเถอะ โอ้โห น้ำนี่โคตรลึกเลยนะคะ อืม
แต่หมู่บ้านเราก็ยิ่งลึกกว่าจะลุงเจริญรุ่งเรืองมากด้วยนะ
อืม นี่ไงค่ะ เรือ
เรือมีตั้งสองลำ
นี่คือลำแรก นี่คือลำที่สอง
ควรจะไปอยู่กับนางบ้าง
เรือลำที่สามนะคะ
ไหนอะ
ลำที่สาม
ไหนลำที่สาม
นี่ไงข้อไก่ นี่ไงของเราก็จะเลยรุ่งเรืองนะ รึม
เดี๋ยวเราจะไปเก็บ
ว้าวดูสิก็ควัก แม่ไก่ฟักไข่เยอะมาก โอ้โห ควักอีกตัวหนึ่งแล้วเหรอเนี่ย ต้อง เราก็ต้องควักไข่ให้แม่ไก่ก่อนนะคะ เมื่อกี้ อันนี้คือเล่นแบบโหมดสร้างสรรค์ ก็คือโหมดมีชีวิตนั่นแหละค่ะ อ๋อ เออ โหมดไม่มีชีวิต อ๋อ ไม่ใช่ โหมดอมตะ ไก่ ไข่ของไก่คืออันไหนแล้วอะ ไก่ไข่ ไข่ไก่ ไข่ไก่ไหนแล้ว ไข่ไก่ ไข่ไก่ไหนแล้วอะ
ไก่ไข่ไก่อะ
นะคะ
ไข่ไก่ใช่ไหม
การจะฟังอ๋อ รู้แล้วไข่ไก่อยู่ไหน ไม่รู้มันอยู่ไหน <laughs> ไม่รู้ไข่ไก่ ก็ไม่รู้ไข่ไก่อยู่ตรงไหนนะจ๊ะ ก็ไม่รู้ไข่ไก่อยู่ตรงไหน ก็ อุ้ย แต่รถไฟ ถ้าสำหรับคลิปนี้
ก็ต้อง
ถ้าใครชอบ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และก็กดติดตามด้วยนะจ๊ะ บ๊ายบาย เดี๋ยวแป๊บนึง นี่ก็คือห้องสมุดแบบธรรมศึกษา
เดี๋ยวขอไปกินน้ำสะอึกหมดเลย
บ๊ายบายนะคะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า ยูฮูฮูทุกคนหลับตา หลับตานะคะ